สวัสดีครับ ทักทายผู้ติดตามนะครับ วันนี้มีเหรียญส่งมาขายนะครับจาก FC จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็มี FC ที่มีเหรียญแบบที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ก็วันนี้ส่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ นี่กล่องยังไม่ได้แกะนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คให้ดูนะครับทำคลิป ต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยวมาเช็คให้ดูนะครับว่าได้เหรียญอะไรมานะครับ แกะกล่องให้ดูเลยนะครับ ส่งเหรียญมานะครับ นี่แบบนี้นะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับ เลขที่บัญชีนะครับ เนี่ยอันนี้เลขที่บัญชีนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ทำคลิปให้เห็นกันเลยนะครับ จะได้แบบ สิ้นสงสัยนะครับ <laughs> ว่าซื้อขายได้จริงหรือเปล่า นี่นะครับมีทั้งเหรียญหลักๆ แล้วก็เหรียญย่อยๆนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูลองศึกษาดูนะครับว่า มีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ คนที่เข้าใจ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คนที่เข้าใจนะครับไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องพิมพ์อธิบายเยอะนะครับ คนที่เข้าใจก็ส่งเหรียญมาขายได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1บาทครุฑนะครับ แบบปกตินะครับ เหรียญ1บาทครุฑแบบปกติก็ผมก็ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะครับ ผมจะเน้นเหรียญแบบ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นี่เหรียญ1บาทครุฑนะครับ นี่นะครับ เหรียญ1บาทครุฑส่งมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ15เหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งาน ก็ไม่แพงนะครับ เหรียญสภาพผ่านการใช้งาน ตอนนี้ซื้ออยู่เหรียญละไม่เกิน15บาทนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายขายกันอยู่ 20-25 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเหรียญหลักๆที่ผมเน้นนะครับไม่ใช่1บาทครุฑนะครับ เป็นเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับเหรียญ10บาท นี่นะครับส่งมาขายจากสุรินทร์นะครับ10 บาทปีพ.ศ. สภาพสวยนะครับ นี่นะครับ10 บาทปีพ.ศ. 2531นะครับ แบบนี้นะครับคือเหรียญหลักๆที่ผมเน้นรับซื้อ ปี 31รับซื้อเริ่มต้นที่500จนถึง 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่มี FC ส่งมาขายนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเหรียญ ที่เก็บสะสมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เจอในระบบหมุนเวียนคงจะไม่ใช่สภาพนี้นะครับ อันนี้เป็นสภาพ เก่าเก็บเลยละกันนะครับเนี่ยขอบก็ยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ10 บาทปี 31นะครับใครมีผมรับซื้อตลอดนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละ500จนถึง 1,000 บาทอันนี้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายภาพนิ่งให้ดูหน้าโปรไฟล์แล้วกันนะครับ โอเคนะครับใครที่มีเหรียญแบบที่รับซื้อนะครับถ่ายรูปส่งมาดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องโทรนะครับแล้วก็อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับอันนี้ FC อยู่จังหวัดสุรินทร์ ส่งมาขายนะครับไม่ได้โทรนะครับอันนี้คือถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญแล้วก็ส่งมาให้ผมดูตกลงราคานะครับตกลงราคาแล้วก็ ราคาคือผมแจ้งราคาที่ซื้อได้นะครับแล้วก็เขาก็ตกลงขายพอตกลงขายผมก็แจ้งที่อยู่จัดส่งให้นะครับ แจ้งที่อยู่จัดส่งส่งเหรียญมาพร้อมกับ เลขที่บัญชีแบบนี้นะครับเดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารธกส.นี่นะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับอยากให้ศึกษามือใหม่นะครับอยากให้ศึกษาแยกแยะให้ออกว่าเพจจริงหรือว่าเพจหลอกนะครับเพราะว่าเพจหลอกเพจมิจฉาชีพมีเยอะมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นๆอีกสักคลิปหนึ่งนะครับว่าวันนี้ FC จากสุรินทร์ส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ